สวัสดีครับอะตอมไดอารี่การเงินนะครับวันนี้เรามาคุยกันในเรื่องของ mindset ดีๆกันเหมือนเดิมนะครับใครหลายคนบอกว่าชอบจังเลยใครเคยมาฟังในตอนที่เล่าเรื่องของ ComfortZone เราก็บอกว่าชอบใช่ไหมนะครับผมต้องบอกงี้ว่าจริงๆผมเองก็เป็นหนึ่งคนนะครับที่ชอบอ่านหนังสือดีๆชอบฟังเรื่องราวดีๆนะครับแล้วก็เอาแง่คิดดีๆเก็บไว้ในตัวค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าทุกครั้งที่เราคิดลบนะครับผมบอกเลยว่าสำเร็จทุกครั้งนะครับแต่ถ้าเราคิดบวกบางทีมันยังไม่สำเร็จเลยด้วยซ้ำนะครับวันนี้สิ่งหนึ่งที่อยากจะมาพูดคุยนะครับคือว่าหลายคนถามว่าเราจะตีความหรือว่าเราจะกำหนดความสำเร็จในชีวิตของเราได้ยังไงนะครับแต่ก่อนจะไปถึงจุดนั้นผมว่าเรื่องนั้นมันน่าจะเป็น detail ที่เล่าต่อได้แต่เรื่องหนึ่งที่สำคัญครับวันนี้เป้าหมายในชีวิตของเราคืออะไรนะครับวันนี้เราจะมาคุยในหัวข้อนี้กันนะครับหลายๆคนนะครับผมต้องถามก่อนว่า background แต่ละคนมันอาจจะไม่เหมือนกันแต่สิ่งหนึ่งที่ผมต้องอยากรู้ครับเป้าหมายในชีวิตของเราคืออะไรคำถามนี้เคยถามตัวเองบ้างไหมนะครับเคยมีในตัวเองเลยมีในใจบ้างไหมนะครับว่าเป้าหมายในชีวิตของเรามันคืออะไรนะครับเป้าหมายในชีวิตมันเป็นได้หลายอย่างจริงไหมนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำงานเราอาจจะเป็นหนึ่งคนที่อยากทำงานด้านหนึ่งมากๆเราอยากจะเป็นผู้ให้เราอยากจะเป็นผู้สอนเราอยากจะเป็นอะไรก็ได้หรือแม้กระทั่งการใช้ชีวิตนะครับเป้าหมายในชีวิตของเราคือการได้เที่ยวรอบโลกเป้าหมายในการใช้ชีวิตของเราคือการได้ดูแลพ่อแม่นะครับมันอาจจะเป็นการตอบแทนบุญคุณมันอาจจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่เรานิยามมันขึ้นมาหรือบางคนอาจจะมองเป็นสิ่งของหรือเงินทองนะครับเราอาจจะนิยามขึ้นมาว่ามันคือ เงินจำนวนหนึ่งมันคือบ้านกี่หลังว่าไปมันคือรถคันไหนว่ากันไปนะครับมันอาจจะเป็นเป้าหมายในชีวิตแบบนั้นก็ได้ บางคนอาจจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของครอบครัวนะครับเราอาจจะมีครอบครัวที่ดีอยากจะมีครอบครัวที่ มันได้ยังไงก็ว่ากันไปอันนี้มันแล้วแต่คนนิยามหรือบางคนมันคือชื่อเสียงนะครับมีหน้ามีตาทางสังคม เป้าหมายในชีวิตแต่ละคนมันไม่เหมือนกันแต่คำถามที่หนึ่งครับวันนี้เราเคยตั้งเป้าหมายในชีวิตจริงๆจังๆหรือยังนะครับถ้าใครยังไม่เคยคิดผมอยากชวนคิดอย่างนี้ครับมันต้องเป็นเป้าหมายที่สำคัญนะครับเราไม่เกิดขึ้นไม่ได้ในชีวิตนะครับมันถึงจะเป็นเป้าหมายในชีวิตไงนะครับถามว่าเป้าหมายในชีวิตสำคัญอย่างไรล่ะนะครับผมบอกเลยว่าคุณสมบัติหนึ่งของคนสำเร็จนะครับไม่ได้บอกว่าสำเร็จแบบรวยพันล้านร้อยล้านเพราะความสำเร็จแต่ละคนไม่เท่ากันจริงป่ะนะครับความสำเร็จของแต่ละคนนิยามไม่เหมือนกันแต่ทุกๆคนที่เรามองว่าเขาสำเร็จในสาขาอาชีพสำเร็จในด้านการลงทุนสำเร็จในด้านใดๆก็ตามเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่เขาต้องมีเลยคือเขามีเป้าหมาย นะครับเวลาเขาบอกว่าสำเร็จเนี่ยแปลว่าเขาสำเร็จที่เป้าหมายที่เขาตั้งไว้เท่านั้นนะครับคำพูดหนึ่งของครูที่ตอนเรียนอยู่ประจำนะครับในธุรกิจประกันชีวิตครูจะพูดว่าเราจะไม่มีวันได้ในสิ่งที่เราต้องการแต่เราจะได้ในสิ่งที่เราต้องการมันจริงๆนะครับสิ่งสำคัญในประโยคนี้มันอยู่ที่คำว่าจริงๆนะครับเพราะสิ่งที่เราต้องการนะครับมีมากมายนะครับ iPhone ก็ต้องการโทรศัพท์เครื่องใหม่ก็ต้องการคอมพิวเตอร์เงินทองมากมายเราต้องการได้เยอะมากครับแต่สิ่งที่เราต้องการมันจริงๆนะครับคำว่าจริงๆหมายความว่าไม่มีไม่ได้ นะครับไม่มีเราเสียหน้าไม่มีเราเสียโอกาสไม่มีเราเป็นปัญหานะครับเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องอยากได้มันจริงๆครับมันคือเป้าหมายในชีวิตนะครับข้อที่1ก็คือเราต้องตั้งมันขึ้นมานะครับข้อที่2ครับงั้นเราจะตั้งมันขึ้นมายังไงนะครับในส่วนของเป้าหมายที่ดีนะครับมันมีอยู่หลายองค์ประกอบองค์ประกอบที่1ครับเป้าหมายนั้นต้องใหญ่ นะครับต้องใหญ่ถามว่าทำไมต้องใหญ่เพราะว่าการที่เราตั้งเป้าหมายเล็กๆนะครับแล้วเราไปถึงแล้วเราก็จะส่วนใหญ่ทุกคนก็จะอิ่มนะครับอิ่มความสุขอิ่มความภูมิใจอิ่มความที่เราได้มันมาแล้วแล้วส่วนใหญ่เราจะไม่ก้าวต่อนะครับเพราะนั้นสิ่งหนึ่งคือมันต้องใหญ่และมันต้องท้าทายมากพอด้วยนะครับนี่คือสิ่งสำคัญเลยข้อที่1คือมันต้องใหญ่แล้วมันต้องท้าทายมากๆด้วยถามว่าทำไมต้องท้าทายนะครับ มนุษย์เรานะครับชอบความเอาชนะเราก็ชอบการที่เมื่อไหร่ที่เราสามารถก้าวข้ามขีดจำกัดได้อย่างหนึ่งเราจะมีความสุขเรามีความภาคภูมิใจมากๆนะครับเพราะฉะนั้นการตั้งอะไรที่มันไม่ท้าทายแล้วเราข้ามไปได้วันหนึ่งเราจะเริ่มชินชานะครับวันหนึ่งเราจะเริ่มรู้สึกว่ามันก็เป็นหนึ่งเรื่องที่เราก็แค่ก้าวข้ามไปแต่พอมันเป็นเป้าหมายในชีวิตมันคือสิ่งใหญ่ๆมันคือสิ่งที่เราต้องมีนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่มันสำคัญมากคือต้องใหญ่และท้าทายมากเพียงพอ ข้อที่2ครับมันจำเป็นต้องเป็นรูปธรรมนะครับรูปธรรมคืออะไรคนที่ตั้งเป้าหมายชีวิตแค่อยากมีเงินล้านนะครับมันมี1จำนวนแล้วล้านหนึ่งอ่ะถูกนะครับแต่ล้านหนึ่งมันจะถูกเอาไปใช้อะไรมันต้องคิดต่อยอดนะครับบางคนบอกอยากได้รถคันไหนอ่ะรถสปอร์ตรถ2ประตูคูเป้รถอะไร SUV Luxury Car อะไรอ่ะนะครับยี่ห้อไหนสีอะไรนะครับขอบล้อจะเท่าไหร่คิดมาเลยนะครับเพราะนั่นคือมันต้องเป็นรูปธรรมไงเพราะถ้าเราไม่เห็นภาพมันตอนตั้งแต่วันนี้นะครับเขาบอกว่ามันต้องเป็น at the end in mind คือมันต้องเห็นภาพจบตั้งแต่วันที่เริ่มต้นนะครับคือมันต้องเห็นแล้วอะว่าสิ่งที่เราต้องการมันจริงๆคืออะไรนะครับหรือบ้านถ้าบางคนบอกต้องการบ้านสิ่งหนึ่งที่ผมต้องพูดเลยคือบ้านมีกี่ชั้นบ้านอยู่แถวไหนนะครับบ้านมีหน้าต่างกี่บานบ้านมีประตูยังไงทาสีอะไรห้องนอนห้องไหนเป็นของใครนี่คือการตั้งเป้าหมายที่มันเป็นรูปธรรมนะครับเขาบอกว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยชอบตั้งเป้าหมายลวกๆนะครับพอตั้งเป้าหมายลวกๆเพราะอะไรรู้ไหมครับคำตอบคือเพราะเขาไม่เคยคิดว่าเขาจะสำเร็จครับ บางคนเราไม่กล้าฝันนะครับไม่กล้าฝันที่จะมีรถเบนซ์รถ BMW ไม่กล้าฝันที่จะมีรถซุปเปอร์คาร์เพราะ เขาไม่เคยคิดว่าเขาทำได้ อันนี้สิ่งหนึ่งที่เราต้องปลูกฝังกันคือ mindset ในเรื่องของความคิดนะครับ คนเรามันส่วนใหญ่จะคิดเล็กไว้เสมอ เพราะว่าเรากลัวสังคมโตมา ว่าเอ้ยคิดใหญ่จังเลยคิดแบบโอเวอร์วังจังเลยมโนบ้างแหละฝันหรือเปล่าคิดแบบอะไรอะรถทิพย์บ้านทิพย์ใช่ป่ะแต่นั่นคือเสียงคนรอบข้างครับ แต่มันคือคำถามมันต้องย้อนกลับมาว่าใช่สิ่งที่เราต้องการจริงๆไหม ถ้าใช่ทำไมต้องกลัวด้วยกับความที่เราต้องการมันจริงๆนะครับสิ่งหนึ่งคือคนไทยถูกปลูกฝังด้วยต้องเน้นว่าคนไทยส่วนใหญ่ถูกปลูกฝังมาว่าอย่าคิดไกลเกินตัวเคยได้ยินคำนี้ใช่ป่ะนะครับแต่ในด้านของการประสบความสำเร็จเราจำเป็นต้องคิดไกลเกินตัว เพราะถ้าเราคิดเท่ากับสิ่งที่เรามีเราจะพัฒนาได้ยังไง เราคิดเท่าที่เรามีเราจะก้าวหน้าได้ยังไงนะครับคำคำหนึ่งที่ได้ยินมาแล้วมันค่อนข้างรู้สึกว่าจริงนะครับเขาบอกว่า คนจนไม่ได้จนเพราะว่าเขาเกิดมาเป็นแต่เขาจนเพราะเขาจนความคิดเพราะเขาไม่เคยคิดที่เขาจะรวยหรือเขาไม่เคยคิดเลยว่าเขาจะรวยได้นะครับหลายๆครั้งเราถ้าเราย้อนไปตอนเรียนแบบมัธยมมหาลัยเราจะรู้สึกเลยว่าแบบว่าเขาเรียกอะไรนะ ค่ำคืนที่เราแบบปั่นงานปั่นโปรเจกต์กันนะครับถ้าเราไม่เชื่อว่าเราจะเสร็จอ่ะมันไม่มีทางถูกไหมนะครับแต่เราก็ทำกันใช่ป่ะสร้างหอไอเฟลกันในคืนเดียวใช่ป่ะนะครับครูก็จะบอกว่าเปรียบเทียบว่าแบบหอไอเฟลมันไม่ได้สร้างในคืนเดียวนะให้เริ่มทำตั้งแต่ต้นแต่เรามีความเชื่อไงเพราะเราเชื่อว่าคืนเดียวเราก็เสร็จนะครับหรือเราก็ไปเชื่อว่าเราจะอ่านหนังสือสอบเนี่ยตลอดทั้งเทอมภายในคืนเดียวได้แล้วเราเชื่อแบบนั้นครับเราเลยทำแล้วมันมีคนที่ทำได้กับมันมีคนที่ทำไม่ได้นะครับคนที่ทำได้ส่วนใหญ่คือเขาเชื่อว่าเขาทำได้จริงๆนะครับแต่คนที่เขาเชื่อแบบไม่จริงอ่ะ <laughs> ส่วนใหญ่ก็จะแบบล้มเลิกไปก่อนถูกป่ะล้มเลิกไปก่อนว่างั้นไม่เป็นไรตามเวรตามกรรมนะครับตามสิ่งที่เราทำมานะครับก็เรียกว่าใส่พระแล้วเข้าห้องสอบเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งคือมันอยู่ที่ความเชื่อด้วยนะครับก็ปลูกฝังตรงนี้ครับผมว่า mindset ที่ถูกต้องมันควรจะกล้าคิดที่จะไกลเกินกรอบที่เรามีนะครับใครที่ไม่เข้าใจตรงนี้ลองดู ComfortZone ได้นะครับคลิปหนึ่งที่ผมทำไปเรื่อง Mindset ComfortZone เรื่องเดียวกันครับเพราะเราไม่เคยกล้าที่จะก้าวออกจากสิ่งที่เราเป็นเราไม่เคยกล้าที่จะก้าวออกจากสิ่งที่มันกรอบตีกรอบเราอยู่นะครับเมื่อไหร่ที่เราไม่กล้าที่จะก้าวออกไปนั่นแปลว่าเรากำลังติดตกหลุมพรางที่อยู่ในพื้นที่ที่เราสบายใจนะครับเมื่อนั้นมันจะไม่กล้าคิดใหญ่เกินตัวนะครับแล้วการประสบความสำเร็จมันจึงยากนะครับเพราะนั้น เรื่องที่1นะครับคือเป้าหมายต้องใหญ่และท้าทายมากพอเรื่องที่2คือมันต้องเป็นรูปธรรมนะครับและสุดท้ายครับคือเป้าหมาย ห้ามเปลี่ยนแปลงแต่วิธีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับเพราะเป้าหมายเราเขาบอกว่าเป้าหมายจารึกไว้บนหินผาส่วนวิธีการให้ไปเขียนไว้บนผืนทรายคำนี้หมายความว่าไงหมายความว่าเป้าหมายมันต้องอยู่ที่เดิมนะครับห้ามลดเป้าหมายห้ามเปลี่ยนเป้าหมายนะครับขยายเป้าหมายได้แต่วิธีการมันจะมาได้ซึ่งไอตัวเป้าหมายนั้นน่ะไว้บนผืนทรายเขียนแล้วก็ลบใหม่ได้เขียนแล้วก็ลบใหม่ได้นะครับเขาบอกว่าคนหนึ่งที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดมันไม่ใช่ว่าเราทำถูกวิธีไหมแต่เราค้นหาวิธีที่จะทำให้มันถูกไหมมากกว่านะครับคือการที่เราอาจจะหาวิธี108,900ครับเพื่อไปได้สู่จุดหมายเดียวนะครับผมก็ต้องบอกอย่างนี้ว่าตรงนี้มันก็ต้องมาเรียนต้องมาศึกษากันว่าเราวิธีการใดมันถึงจะไปถูกเป้าหมายได้ดีที่สุดได้โอเคที่สุดเหมือนผมถามว่าวันนี้ถ้าเป้าหมายของเราคือเชียงใหม่ เราไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเป้าหมายนะเราจะไปเชียงใหม่นะครับทีนี้คำถามต่อมาคือทุกคนต้องคิดเหมือนกันไหมว่าจะไปเชียงใหม่ถ้าต้องมี condition แค่นี้ว่าไปถึงเชียงใหม่ ทุกคนก็จะคิดไปต่างๆนานาอ๋อฉันไปด้วยรถก็ได้เดี๋ยวขับรถส่วนตัวไปบางคนบอกนั่งรถไฟก็ได้บางคนเครื่องบินก็ได้นะครับหรือบางคนบอกติดรถเพื่อนไปก็ได้มันมีหลายวิธีการที่จะไปถึงเชียงใหม่ไงนี่ไงครับเป้าหมายห้ามเปลี่ยนแปลงแต่วิธีการอะไรก็ได้แต่คำถามคือแล้วถ้ามันมี condition มากขึ้นว่าไปถึงเชียงใหม่ให้เร็วที่สุดแปลว่ามันต้องไม่ได้มีวิธีการเดียวที่ดีที่สุดแต่มันต้องมีวิธีการที่ดีกว่าเพื่อนถูกป่ะนะครับงั้นแปลว่าไปรถยนต์ก็เร็วกว่ารถไฟไปเครื่องบินก็เร็วกว่ารถยนต์จริงไหมนะครับเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ว่าเป้าหมายของเราอ่ะมันชัดมากพอไหมถ้าเป้าหมายของเราคือซื้อบ้าน บ้าน 2-3 แสนก็มีครับบ้านมือ2มือ3มือ4มือ5แต่ถ้าเราบอกว่าบ้านของเราต้องมีมูลค่า10ล้านมีห้องนอน6ห้องห้องน้ำ5ห้องเนี่ยเราจะไม่สามารถที่จะไปมองบ้าน 200,000 300,000 400,000 ได้เลยนะครับเรื่องนี้ชวนคิดครับเพราะนี่คือหนึ่งในเรื่องที่สำคัญมากๆของความสำเร็จคนเรามันไม่สำเร็จเพราะเป้าหมายที่เรามีมันไม่ชัดเจนคนเราไม่สำเร็จเพราะเส้นทางที่กำลังจะเดินมันเลือนลางนะครับถ้าเราไม่โฟกัสแต่เป้าหมายปัญหาจะเยอะมากๆถูกไหมถ้าเราไม่โฟกัสว่าเราจะไปเชียงใหม่เราก็แค่ขับรถออกจากบ้านไปไหนอะ เจอแยกไฟแดงก็งงแล้วมีตรงไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็งงแล้วว่าจะไปทางไหนอ่ะลองเลี้ยวซ้ายก่อนพอเลี้ยวซ้ายเสร็จก็ไปเจอสี่แยกอีกแล้วจะเลี้ยวซ้ายตรงหรือขวาแต่เมื่อไหร่ที่เราบอกว่าเราจะไปเชียงใหม่ นะครับแล้วเราเตรียมตัวเตรียมการเราก็จะรู้ว่าเส้นทางไหนมันไปถึงเชียงใหม่ได้เนี่ยครับถึงบอกว่าถ้าเป้าหมายไม่ชัดอะไรอะไรก็พังถ้าเป้าหมายไม่ชัดการกระทำใดๆก็ไร้ความหมายถ้าเป้าหมายไม่ชัดความสำเร็จมันยิ่งแบบเลือนลางนะครับและถ้ามาเป้าหมายมันไม่ชัด ทำอะไรไปก็ไม่มีประโยชน์นะครับนี่คือสิ่งหนึ่งครับที่วันนี้อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังว่าเป้าหมายมันคือตัวกำหนดความสำเร็จนะครับบางคนบอกว่าเราจะหาทุกความสำเร็จเพื่อไปให้ถึงเป้าหมายแต่ผมจะบอกว่าถ้าเป้าหมายไม่ชัดเป้าหมายไม่ยิ่งใหญ่มากพอที่มันจะเกิดความท้าทายให้กับเราหรือเป้าหมายมันไม่ได้ถูกสิ่งที่เราเรียกว่าความต้องการจริงๆจากภายในเราจะไม่มีวันอยากทำมันครับเราจะแค่ปล่อยผ่านมันเราบอกว่ามันเป็นแค่หนึ่งความฝันนะครับเป้าหมายถ้าไม่ถูกพิชิตมันมันก็เป็นแค่หนึ่งความฝันหนึ่งไอเดียหนึ่งความคิดที่เราสร้างมันขึ้นมาแต่เขาบอกว่าคนสำเร็จสำเร็จ2ครั้งนะครับครั้งที่คิดกับครั้งที่ทำแปลว่าวันนี้เป้าหมายมันถูกคิดมาแล้วมันจะสำเร็จได้ต้องลงมือทำนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูในซีรีส์ของการเรื่องของ mindset กันนะครับผมก็อยากจะมาเล่าเรื่องราวดีๆแบบนี้ให้ไอเดียนะครับแล้วก็ปลุกไฟปลุกพลังนะครับหรือว่าแม้กระทั่งเปลี่ยนหลายๆมุมหลายๆมองนะครับให้กับหลายๆคนใช่ไหมนะครับที่วันนี้เราอาจจะบอกว่าเราอยากได้ mindset ดีๆนะครับขอให้คลิปนี้เป็นหนึ่งตัวตั้งต้นที่เริ่มเซตใหม่พวกเราแล้วกันนะครับไม่ได้รู้มากกว่าไม่ได้เก่งมากกว่าแต่แค่อยากมาแชร์นะครับก็เรียกว่า อยากมาเล่าให้ฟังละกันนะครับโอเคคลิปนี้ประมาณนี้นะครับเราก็มาแชร์ mindset ดีๆไอเดียดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานเรื่องของการใช้ชีวิตแบบนี้แล้วกันนะครับเป็นส่วนหนึ่งของไดอารี่การเงินด้วยนะครับโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ